สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นลาวสามัคคีเนาะ มาดามจะมาวางแนวทางลาวสามัคคี เพราะว่าเมื่อวานลาวสามัคคีออกไปแล้ว 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ของเซียนหนุ่มเข้าเต็มๆ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ ผู้เพิ่นถึงเพิ่งหัดไปก็มีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ลาวสามัคคีมีกันทุกวันนะคะ เหมือนกับฮานอย แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่โทรมาถามเนาะ ว่าสิตามไผดี เพิ่นว่าเป็นจั่งใด หมานบ่ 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 มื้อวาน ของเซียนหนุ่มเข้าเต็มๆ เด้ แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เพิ่นถามว่ามาดามของผู้ใดเป็นตาไปลาวสามัคคีพะนะ มาดามเลยว่าของเซียนหนุ่มกำลังฮอตเด้อว่าซั่น เพิ่นเลยเข้าไปติดตาม หมานบ่ ได้หลายปานใดน้อเนาะ อ้าว ดีใจกับคนที่ได้ ใครยังไม่ได้ เรามาตามใหม่ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เลขมีเข้ามีหลุด ให้แค่เป็นแนวทาง กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเจ็ดเซียนดัง แล้วก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ เอา ผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มมื้อนี้ ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ให้มาแล้ว เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 1 สองตัว สี่หาง 92 93 12 13 เบิ้ลก็จะเป็น 0 เอ้ย 99 11 สามตัวสามหาง 912 913 991 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 1 รูดที่ 1 เน้นที่ 12 13 สามตัวเน้นสองหาง 912 913 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มอย่าลืมติดสามตัวไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ บ่แน่เด้เนาะ อ่ะ ไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้ากะได้ไป 2 เข้าทั้งบนทั้งล่าง จับคู่ให้บ่ถึงพ่อแม่พี่น้อง จับคู่ให้ 29 โอ้ 27 ออก 29 เนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ จับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี 6 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 6 8 6 9 7 8 7 9 เบิ้ลจะเป็น 6 6 7 7 3 ตัว 3 หาง 3 ตัวก็จะมี 6 7 6 8 7 6 9 7 7 6 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 6 8 7 8 เด้อค่ะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 7 6 8 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของ ล็อกกิ๊กผ้ารวยของล็อกกิ๊กผ้ารวยก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ9ยังมาให้เห็นให้ 93 ออก 92 เฉียดสุดๆพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาจับตามอง วันนี้จับตามอง เลขล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 2 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 2 5 2 6 4 5 4 6 เบิ้ลก็จะเป็น 2 2 4 4 3 ตัว 3 หาง 2 4 5 2 4 6 2 4 4 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 4 รูดที่ 4 เน้นไปที่ 4 5 4 6 3 ตัวเน้น 2 หาง 2 4 5 2 4 6 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณของซ่องสุวรรณหลุดเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เลยพ่อแม่พี่น้อง บ่ให้เบิ่งประวัติเด้ไปคือฮานอยเลยเฮาต่อไปนี้เนาะ เพราะว่าฮานอย กะลงทุกมือลาวสามัคคีกะลงทุกมือจะไปแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันเลยบาดนี้อะผู้ใดสิตามของซ่องสุวรรณมื้อนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอให้วันต่อวันไปเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้มารูด0กับ2ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2ตัว4หาง07 08 27 28เบิ้ลจะเป็น00 22 3ตัว3หาง027 028 002 2ตัวเน้น2หางเน้นที่2รูดที่2เน้นไปที่27 28 3ตัวเน้น2หางเน้นไปที่027 028แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มากับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขมีที่มาจะให้ตัวไหน อันผู้ใดเป็นแฟนคลับก็จับตามองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 37 38 57 58 เบิ้ลก็จะเป็น 3355 3 ตัว 3 หาง 357 358 335 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 38 57 นะคะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 357 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัย ชอเชษชัยกับบ่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ แฟนคลับรู้กันดีสายลาวสามัคคี ว่าของไผเป็นจังใดบ่ให้เบิ่งประวัติดอกพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งมือต่อมือไปเลย ให้ถูกใจ FC ไปเลยเนาะ ว่าของไผเข้าบ่เข้าแบบมือต่อมือเลยเนาะค่ะ ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 2 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 27 28 57 58 เบิ้ลจะเป็น 22 55 3 ตัว 3 หาง 257 258 225 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 5 รูดที่ 5 เน้นไปที่ 57 58 3 ตัวเน้น 2 หาง 257 258 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของมาดามเนาะค่ะเนาะ ของดารามาดามบ่ผ่านบ่ปังพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัย 7บ่มาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย 7ไม่มา มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ถ้าผู้ใดจะตามของดารามาดามอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 เม็ดเดียว 2 ตัว 4 หาง 02 03 06 07 เบิ้ลก็จะเป็น 00 3 ตัว 3 หาง บุ้ยเบาคักเนาะ 3 ตัว 4 หาง 002 003 006 แล้วก็ 007 ให้ทุกหางเลยพ่อแม่พี่น้อง 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 02 07 3 ตัวเน้น 2 หาง 002 007 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าผู้ใดสิตามของดารามาดามกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปของมาดามจนจบคลิปเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไป ลาวสามัคคีกันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ